สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ สิบโมงยี่สิบแปดนาทีเนาะ แม่เจี๊ยบจะพามาขยายพันธุ์ผักเบี้ยใหญ่เนาะ แดดร้อนมากๆนะคะ ขนาดสิบโมงนะคะ เนี่ยกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่น้องเหมียวชอบมานอน น้องเหมียวชอบมานอน แม่เจี๊ยบก็จะเอาผักเบี้ยใหญ่นะคะ มาปลูก นี่เห็นไหมตายหมดเลยนี่ เนี่ย ล้มตายหมดเลย เวลาน้องเหมียวมานอนดินมันจะแน่นนะคะ เนี่ยดินแน่นมากเลย เดี๋ยวขอตัดฟักทองทิ้งก่อนนะคะ แม่เจี๊ยบจะไม่เก็บฟักทอง อ่า บัตเตอร์นัทนะ ตัดทิ้งให้หมด จะเอาแค่ฟักทองไทยนะคะ เดี๋ยวจะปลูกแต่ฟักทองไทยอย่างเดียว เนี่ย เดี๋ยวจะมาทำการรื้อฟักทอง เพราะว่ามัน มันรบกวนตำลึงของเรา โน่นโน่นโน่น โน่นโน่น มุดเข้าไปแล้วโน่นโน่น ดูดิน่ะ เห็นไหมนี่นี่ ไอ้ตัวนี้แหละตัวร้ายที่สุด ดู จ้องจะมาทำลายอีกแล้วเนี่ย ดู ตื่นเช้าขึ้นมานี่ ผักบุ้งของเรา ปลูกเป็นแถวระเบียบเรียบร้อยเลยนะ สวยงาม ดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ เนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่เหมียวเรานะ ตัวนี้คือน้องเหมียวคนบ้านตรงข้ามนะคะ คือน้องเหมียวเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ แต่ชอบมานอนในกระถางต้นไม้ ถามว่าพื้นที่มีเยอะไหม มีเยอะ พื้นที่นะคะ เนี่ยเห็นไหม แตง เนี่ยรอย เห็นไหม เหยียบย่ำแตงหักหมดเลยดู รอยเท้าหมดเลยนะนี่ ดูพื้นที่นะ เดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีพื้นที่โน่นน่ะ โน่นน่ะ เหมียวเราสิบกว่าตัวนะคะ เหมียวจรจัดยังนอนได้เลย นางไม่ยอมนอนนะ พื้นที่ดู มันเย็นสบายกว่าใต้ต้นไม้ นี่ นี่แหละ วันนี้ความเสียหายสำหรับวันนี้ เราเอาไม้นะคะ ไปขวางเอาไว้ตรงโน้น เขาก็มานอนตรงนี้ มาขุดสิ ไม่ใช่มานอน มาเดี๋ยวจะพาขยายพันธุ์ต้นเบี้ยใหญ่แล้วค่ะ เอถอนทิ้งเลยนะนี่ เสียดายโหระพานะ ต้องปลูกใหม่นะคะ เนี่ยเห็นไหม ถอนทิ้งไปเลยดู เดี๋ยวปลูกใหม่ ไม่เป็นไร ดินแน่นเลยเนี่ย น้องเหมียวมานอนแล้วดินมันแน่น เพราะว่ามันเป็นดิน ดินทราย เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ผักเบี้ยใหญ่ไปทำการปลูก แต่ก่อนเราปลูกแล้วนะ นี่ค่ะ ต้นเนี้ย น้องเหมียวมานอนดูดิ เนี่ยหักเสียหายหมดเลย นู่นน่ะ เห็นไหมเนี่ย เอาขยายพันธุ์ได้ อันนี้พ่อโย่งมาเก็บไปให้แม่ย่าเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ รอยเก็บไปเมื่อกี้ ใหม่ๆเลย มาเดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะขยายพันธุ์ แม่เจี๊ยบชอบกินผักเบี้ยใหญ่นะ ผัดใส่หมูอ่ะอร่อยมากเลย เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ ลวกกินกับน้ำพริก อร่อยสุดๆน่ะ
Full morning.
โอเค โอเค
You good same for Eid. Eid after one week. After he come after throw toilet.
อ๋อ อะไรก็ได้ใช่ไหม
Anything. Only he come like.
โอเค โอเค
This he come earlier. He come faster.
ใช่ เซมอะไรดิ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์เอาไว้เยอะ ไม่เจ็บชอบกินมาก ผักเบี้ยใหญ่ อยู่ด้านในเนาะ ก็เอากระถาง กระถางต้นไม้เล็กๆมาให้ บอกแม่ย่าฝากมาให้ แกบอกว่าให้เอา เอาต้นไม้ปลูกในนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปอะไรนะ เอาไปโยนลงทะเล แม่เจี๊ยบก็ไม่ค่อยรู้เนาะ มันเป็นประเพณีของชาวอาหรับ ทุกปีอะนะ ที่ต้องทำ ถามว่ารู้จักไหม ไม่จะไม่รู้จักแต่ว่าก็ไปด้วยทุกปีอยู่นะ แต่ว่าไม่ ไม่รู้จักนะคะ ก็เห็นอยู่ทุกปี ไม่เจี๊ยบเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รู้เกี่ยวกับ อ่า ประเพณีหรืออะไร ไม่ค่อย ไม่ได้ศึกษานะ เราไม่ได้ศึกษานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามุสลิม เราไม่ได้เข้า เราไม่ได้เปลี่ยนศาสนา แล้วก็ ไม่ได้แต่งแบบ ชาวอาหรับนะคะ ไม่ได้แต่งแบบชาวมุสลิม เรายังเป็นพุทธอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามีงานอะไรเราก็ไปนะคะ เราก็ไปช่วย ส่งเสริมเนาะ ส่งเสริมทุกๆด้านนะคะ อะไรว่าดีเราก็ทำหมด มันไม่เกี่ยวกับ ศาสนาหรืออะไรสักอย่าง มันเกี่ยวกับอยู่ร่วมกันแล้วมีความสุขเนาะ ไม่จะมีความสุขนะอยู่ร่วมกันโดยที่ สามารถอยู่ร่วมกันได้เนาะ โดยที่ไม่ได้แบบ ต่าง ต่าง ต่างศาสนาแต่ว่าเขาก็ยอมรับเรา ใครมาบ้านของแม่เจี๊ยบก็ต้องเจอแหละ พระอยู่หน้าบ้านเลยแม่เจี๊ยบบูชานะคะ แม่เจี๊ยบก็สวดมนต์ทุกวันแหละ ลูกแม่เจี๊ยบก็เป็นพุทธหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ให้เกียรติ เขาก็ให้เกียรติเรา เราก็ให้เกียรติเขาก็มีความสุขแล้วแค่นี้ก็พอ ไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็อยู่ร่วมกันได้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยละ นี่เดี๋ยวต้องหาอะไรมาขวางนะ ถ้าไม่ขวางเอาไว้เดี๋ยว น้องเหมียวนะคะ มาทำอีก เนี่ย ตัวนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องตัดนะ ตัดให้เขาแตกใหม่นะคะ เด็ดเลยนะ แบบนี้ แล้วก็มาเสียบ แล้วก็กดดินแน่นๆนะคะ ประมาณนี้แหละ ขยายไว้เยอะๆ อะไรที่ชอบกินต้องขยายไว้เยอะๆ แล้วก็มีประโยชน์เยอะด้วย เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดก่อน อันนี้เป็นน้ำที่เราผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราเทผสมไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปลดนะคะ ไม่ต้องรดเยอะเนาะ เพราะว่าดินมันชุ่มอยู่แล้วนะคะ มัน มันมีน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้ำขัง เพราะว่าดินมันแน่นมาก น้องเหมียวมานอนนู่นนะผักเบี้ยใหญ่ เดี๋ยวไปดู นี่คล้ายๆกับของเราเลยนะ แต่มัน มันเป็นต้นเล็กๆ มันเกิดเองนะ ไม่เจ๊ไม่รู้ว่ามัน มันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า ดูเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เยอะจริงๆ ก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบสวยๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องถอน ไม่ต้องอะไร ไม่ ไม่กินนะ เรากินแต่ที่เราปลูกเอง เนี่ย สวยเนาะ ให้ดูตะไคร้ ตะไคร้สวยมากค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแม่จะไปเก็บผักก่อนนะคะ จะไปทำเมนูอร่อยๆให้เด็กๆทานกัน คลิปนี้ก็พามาปลูกขยายพันธุ์ผักเบี้ยใหญ่เนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แดดร้อนมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูแดดร้อนขนาดไหน ดูความร้อน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางสามกระถางนะคะ ที่แม่ย่านะคะ ก็ฝากพ่อโย่งมาให้แม่เจี๊ยบปลูก ต้นไม้หรือว่าเป็นพวกผักต่างๆใส่ในนี้เนาะ แม่เจี๊ยบไม่รู้ว่าจะเอาผักอะไรมาปลูกดีนะคะ เพราะว่ามีเวลาแค่หนึ่งอาทิตย์เอง หนึ่งอาทิตย์ต้อง ต้องให้ทันน่ะนะคะ เพราะว่ารากเขากว่าจะเดินเนาะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะแม่ย่าบอกนานแล้วนะ แต่ว่าพ่อโย่งแกลืมนะคะ ก็เพิ่งจะเอามาปลูก จริงๆร้านขาย ต้นไม้อะไรเขามีขายนะ สำหรับวันอีดนะคะ น่าจะเป็นวันอีดเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะขายแบบพวกต้นไม้เล็กๆแบบนี้ให้เราซื้อแล้วก็ เอาไปโยนลงทะเลเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ แม่เจี๊ยบรดน้ำเสร็จเดี๋ยวเอาไปตั้งไว้นะคะ เอาไปแขวนเอาไว้รอให้รากเขาเดิน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้แม่ย่าเนาะ หวังว่าจะไม่ตายนะคะ เพราะมีเวลาแค่ถึงวันที่สิบเก้าเอง ก็จะถึงวันสำคัญของชาวมุสลิมที่นี่แล้วนะคะ ถ้าฟังไม่ผิดนะคะ วันที่สิบเก้าที่จะถึงเนี่ยน่าจะเป็นวันอีดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ เดาเอานะคะ เพราะว่ามันก็เป็นวันที่เราจะต้องทำทุกปีปกตินะคะ แม่เจี๊ยบก็ไปทุกปีเนาะ ตั้งแต่มาอยู่ปีแรกนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเนาะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าได้ไปนะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะลงวิดีโอให้ดูนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดแม่ย่าชวนไปเนาะ แม่เจี๊ยบก็จะไปนะคะ เป็นประเพณีนะคะของพี่น้องชาวมุสลิม ก็ไม่รู้ว่าทั่วโลกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่นี่เขาทำกันแบบนี้เนาะ